สวัสดีค่ะพวกเราแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
สวัสดีค่ะ
ชั้น ปวช 1 ห้องพนค12 กลุ่มโทริโกะ
วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้แถบเมนูต่างๆ ของโปรแกรม Microsoft Word เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็คือปุ่ม Home หรือหน้าแรกนั่นเองนะคะ ประกอบไปด้วยปุ่มการสั่งการเกี่ยวกับการคัดลอก การจัดรูปแบบตัวอักษร การจัดตำแหน่งข้อความ การสร้างสไตล์ข้อความ และการค้นหาและแทนที่ไปรู้จักกับปุ่มต่อไปกันได้เลยค่ะ
ครับ ไฟล์ รวบรวมคำสั่งการทำงานของแฟ้มงาน
เช่น การสร้างเอกสารใหม่ การเปิดเอกสารเดิม การบันทึก การพิมพ์ การออกจากโปรแกรม
Insert หรือแทรก กลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการแทรกหน้ากระดาษ แทรกตาราง แทรกรูปภาพ แทรกแผนภูมิ แทรกการเชื่อมโยง แทรกหัวกระดาษท้ายกระดาษ แทรกข้อความและแทรกสัญลักษณ์
Tracing กลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการออกรูปแบบเอกสารและออกแบบพื้นหลังหน้ากระดาษ
Layout กลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการจัดการเค้าโครงหน้ากระดาษ การจัดชุดรูปแบบ การตั้งค่าหน้ากระดาษ การกำหนดพื้นหลัง การย่อหน้า และการจัดเรียง
การอ้างอิงหรือ Reference เป็นกลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับอ้างอิง การสร้างสารบัญ การแทรกเชิงอรรถรส การแทรกข้อมูล อ้างอิง และบรรณานุกรม การแทรกคำอธิบายภาพ และแทรกดัชนี
Mailing กลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการส่งจดหมาย เช่น การพิมพ์หน้าซองจดหมาย หรือการสร้างจดหมายเวียน
รีวิว กลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับการตรวจทานพิสูจน์อักษร การแปลภาษา การแสดงความคิดเห็น การป้องกันเอกสาร เป็นต้น
ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอแถบเมนูต่างๆ ของโปรแกรม Microsoft Word
ครั้งต่อไปพวกเรามีอะไรจะมานำเสนอฝากกดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย